ฝนตกกระหน่ำในคืนที่เมืองกรุงเทพไม่หลับไหล แสงไฟส้มจากเสาไฟส่องสะท้อนหยดน้ำบนหมวกตำรวจที่สั่นไหวจากลมหอบ เสียงรองเท้าหนังหนักๆเดินบนพื้นเปียกลื่นก้องกังวานไปทั่วตรอกแคบ ใต้เงาสะพานลอยเก่าห่อคลุมด้วยผ้าใบขาดวิ่น ศพเด็กสาวถูกมัดมือเท้าเปล่าเปื้อนโคลนดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความกลัวก่อนสิ้นใจ ชายร่างใหญ่ในชุดเครื่องแบบสีกากียืนมองภาพตรงหน้า มือซ้ายถือซองเอกสารที่เปื้อนเลือด มือขวาค่อยๆถอดหมวกตำรวจออก เผยใบหน้าคร่ำเครียดแววตาเต็มไปด้วยความลับ เขากระซิบเบาๆกับตัวเอง เสียงแผ่วสั่น คนของฉันทำเกินไปแล้ว เสียงไซเรนของตำรวจดังห่างออกไป แต่มือถือในกระเป๋าของนายพลตำรวจใหญ่ก็สั่นขึ้น บนหน้าจอแสดงเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกชื่อ เขากดรับช้าๆ ปลายสายพูดเพียงคำเดียว ถึงเวลาแล้วเปิดโปงมันซะ เสียงสายตัดไป ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น น้ำฝนไหลผ่านกรอบหน้าแก่ชราแต่แววตากลับแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ศพแรกที่เขาเห็น แต่เป็นศพแรกที่เขารู้ว่า คนสั่งฆ่าคือนายตำรวจที่เขาเคารพมาตลอดชีวิต ฝนยังคงตกไม่หยุดเหมือนความเงียบในใจของพลตำรวจโทประจักษ์ สิทธิ์วรรณา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ประชาชนเคารพนับถือ แต่คืนนี้เขาไม่ได้ยืนอยู่ในแถวประชุมหน้าเสาธง เขายืนอยู่หน้าศพเด็กสาวระยะใต้สะพานลอยย่านพระราม 4 ไฟหน้ารถสายตรวจคันหนึ่งส่องเข้ามาพาให้แสงสีฟ้ากระพริบไล้บนผิวถนน ร้อยตำรวจเอกปฐพีลูกน้องคนสนิทรีบวิ่งเข้ามากางร่มให้เจ้านาย ท่านครับเราต้องรีบเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวนักข่าวมา ประจักษ์ยังไม่พูด เขาก้มลงหยิบสร้อยเส้นหนึ่งจากคอเด็กสาว จี้โลหะรูปดอกไม้เล็กๆที่บิดเบี้ยวจนแทบไม่เหลือรูป หล่อนชื่อน้ำฝน เสียงประจักษ์พูดเบาๆ ปฐพีขมวดคิ้ว ท่านรู้จักเหรอครับ หลานของพี่สาวฉันเองหายไปจากบ้านตั้งแต่5 เดือนก่อน แม่เด็กไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวจะมีเรื่องกับพวกมันอีก คำว่าพวกมันหนักแน่นเกินกว่าจะเป็นเพียงแค่คำทั่วไป ปฐพีหน้าเผือดเขามองไปยังรอยเลือดที่ยังไม่จางจากพื้น ประจักษ์ลุกขึ้นช้าๆโทรเรียกสารวัตรชัชพลให้มาที่ห้องทำงานฉันพรุ่งนี้7 โมงตรง อย่าให้ใครรู้โดยเฉพาะพวกจากกองปราบ รุ่งเช้า แสงอาทิตย์ลอดผ่านม่านสีเทาในห้องทำงานชั้น 5 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลิ่นกาแฟดำยังอุ่นในถ้วยกระเบื้องเคลือบ พลตำรวจโทประจักษ์นั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะ หน้าจอคอมพิวเตอร์เปิดภาพถ่ายของเด็กสาวชื่อน้ำฝนจากแฟ้มประวัติคนหาย แต่รูปถัดไปไม่ใช่ภาพธรรมดา มันคือภาพจากกล้องวงจรปิดในบาร์ลับหลังซอยสุขุมวิท น้ำฝนเดินเข้าไปในตึก ด้านหลังเธอมีชายชุดดำสวมหน้ากากแว่นกันแดด และชายอีกคนหนึ่งซึ่งแม้จะสวมหมวกแต่ประจักษ์รู้ดีว่าเป็นใคร เสียงประตูเปิดออก สารวัตรชัชพลก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ ท่านเรียกผมเหรอครับ ประจักษ์ไม่ได้ตอบทันที เขาใช้ปลายนิ้วเลื่อนภาพถ่ายบนจอจนหยุดที่ภาพสุดท้าย ใบหน้าชัดเจนของพันตำรวจเอกวิสูตรหัวหน้าชุดเฉพาะกิจปราบปรามการค้ามนุษย์ นี่ใคร เสียงประจักษ์เย็นเฉียบ ชัชพลนิ่งไปเสี้ยววินาทีก่อนยิ้มจางๆท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ฉันอยากฟังจากปากนาย ชัชพลเดินเข้าใกล้ก้มตัวเล็กน้อย ใช่ครับผู้การวิสูตรเป็นคนประสานงานทั้งหมด ประจักษ์เงียบอีกครั้ง เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองลงไปเห็นรถผู้คนแน่นถนนวิภาวดี เสียงแตรจราจรดังเป็นระยะ แต่ในใจเขาเงียบงัน ฉันเคยปิดตาข้างหนึ่งเพื่อระบบที่ใหญ่กว่า แต่วันนี้มันฆ่าหลานฉัน ชัชพลผู้แทรก ท่านประจักษ์นี่มันลึกกว่าที่ท่านคิด เบื้องหลังมีทั้งนักการเมืองระดับรัฐมนตรีเจ้าของสื่อและอดีตอัยการสูงสุด ยิ่งใหญ่แค่ไหนฉันไม่กลัวประจักษ์หันขวับ ฉันจะลากทุกคนออกมาให้หมด แล้วท่านจะใช้วิธีไหน เปิดโปงมันจากข้างใน แต่ฉันจะไม่ไว้ชีวิตใครที่แตะต้องเด็ก ชัชพลจ้องตาเขานิ่ง แล้วถ้าคนที่แตะไม่ใช่แค่ตำรวจแต่เป็นเพื่อนท่านเองล่ะ แววตาประจักษ์แข็งขึ้นทันที เพื่อนฉันไม่มีใครฆ่าเด็ก ถ้ามีมันไม่ใช่เพื่อน ค่ำวันเดียวกัน ในห้องประชุมลับชั้นใต้ดินของคลับหรูย่านทองหล่อ ชาย5 คนนั่งอยู่รอบโต๊ะไม้โอ๊ก แสงไฟสลัวสะท้อนควันบุหรี่ในอากาศ ประจักษ์เริ่มขยับ เสียงต่ำของชายในสูทดำพูดขึ้น พันตำรวจเอกวิสูตรยกแก้ววิสกี้ขึ้นจิบ ปล่อยเขาไปเขาไม่มีอะไรในมือพอจะล้มเราได้ ชายอีกคนหนึ่งหัวล้านสวมชุดราชการเก่าๆแต่เขามีอย่างหนึ่งที่เราขาด อะไร วิสูตรหรี่ตา ลูกน้องที่ภักดีและความแค้นส่วนตัว เสียงในห้องเงียบไป มีเพียงเสียงก้อนน้ำแข็งกลิ้งในแก้ว กลางดึก ประจักษ์ขับรถกลับบ้านหลังเก่าทางฝั่งธนบุรี ไฟหน้ารถส่องถนนลูกรังเปียกฝนเสียงล้อกระแทกหลุมเล็กๆดังตึงตัง เมื่อมาถึงประตูรั้ว เขาเห็นซองจดหมายสีน้ำตาลวางอยู่หน้าประตู ไม่มีชื่อผู้ส่ง เขาเปิดมันออก ข้างในคือรูปถ่ายลูกชายวัย17ของเขา ถูกถ่ายจากระยะไกลหน้าโรงเรียน ด้านหลังแผ่นภาพเขียนด้วยลายมือหวัดๆอย่าเล่นกับไฟถ้าไม่อยากเห็นเลือดคนในครอบครัว ประจักษ์ยืนนิ่ง มือสั่นเล็กน้อย แต่ในสายตาไม่มีความกลัว มีเพียงความมุ่งมั่นอันน่ากลัวกว่าเพลิงไม่ทั้งกองบัญชาการ มึงเล่นกับลูกกู กูจะเผาโลกมึงให้เป็นเถ้าถ่าน เสียงฟ้าผ่าดังลั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบหนึ่ง ขณะที่เงาในดวงตาเขา กลายเป็นเปลวเพลิงที่กำลังเผาเครื่องแบบทั้งวงการ ภายในห้องใต้หลังคาเก่าหลังบ้านพลตำรวจโทประจักษ์นั่งอยู่คนเดียวใต้แสงไฟหลอดนีออนสีขาวที่กระพริบเป็นจังหวะเหมือนลมหายใจของชายผู้ถือความลับมากกว่ากระสุนในกระเป๋าเสื้อ ผนังไม้ร้าวข้างโต๊ะถูกขูดเป็นรอยลึกจากการเก็บปืนยาวไว้แนบฝาเป็นปีๆกล่องเหล็กใบหนึ่งวางบนโต๊ะถูกล็อกด้วยกุญแจสนิมเกาะ เขาเสียบกุญแจเก่าเข้าไปหมุน เสียงคลิกดังเบาๆฝาก็ล่องเปิดออก ข้างในมีซองซีดีเก่าๆเอกสารพิมพ์จางและเทปบันทึกเสียงแบบตลับที่เขาไม่ได้แตะต้องมานานกว่า15 ปี เสียงของชายวัยกลางคนพูดอยู่ในเทป ถ้ามึงยังไม่หยุดส่งเด็ก มึงจะเจอกูในแบบที่มึงไม่อยากเห็น เป็นเสียงของเขาเองเมื่อยังเป็นพันตำรวจเอกหนุ่มแห่งหน่วยสืบสวนภาคกลาง มันคือตอนที่เขาพยายามจะเปิดโปงขบวนการค้ามนุษย์ในสมัยนั้น แต่สุดท้ายหลักฐานทั้งหมดก็ถูกฝัง ถูกบีบถูกกลบ และเพื่อนของเขาคนหนึ่งถูกฆ่า เขาหยิบแฟ้มหนึ่งออกมาจากก้นกล่อง แฟ้มที่เขาเรียกมันว่าบัญชีผี ในนั้นมีชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องในช่วง15 ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่ตำรวจแต่รวมถึงผู้พิพากษาอัยการ นักการเมือง แม้กระทั่งนักข่าวที่เคยรับเงินปิดปาก เขาไม่รู้ว่ามีใครยังมีชีวิตอยู่ แต่เขารู้ว่าวิสูตรอยู่ในนั้นตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มไต่เต้า ชื่อเขาถูกขีดเส้นใต้2 ครั้ง ประจักษ์ลุกขึ้นหยิบปืนพกจากลิ้นชัก เขารู้อย่างเดียว ครั้งนี้เขาจะไม่เก็บอะไรไว้เงียบๆอีกต่อไป เช้าวันต่อมา ประจักษ์เดินเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จับจ้อง ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วว่าท่านผบช.ขู่จะเปิดแฟ้มดำ บางคนกลัว บางคนสบประมาท แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามตรงๆท่านครับ เสียงของพันตำรวจโทหญิงภาวินีเลขาส่วนตัวของประจักษ์ดังขึ้น เธอยื่นแฟ้มบางๆให้ แฟ้มนี้เพิ่งส่งมาจากสายลับของเราในภูเก็ตค่ะ ภูเก็ตเขารับแฟ้มมาเปิดดู ข้างในเป็นภาพถ่ายของเรือยอชต์หรูจอดอยู่ริมท่าเรือปิดในยามค่ำ ชื่อเรือคือไวท์ โลตัส และชายคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นเรือ ภาพจากมุมต่ำเผยให้เห็นชัดเจน เสี่ยณรงค์ ประจักษ์พึมพำเบาๆชื่อของนักธุรกิจอสังหารายใหญ่ทางภาคใต้ อดีตที่เคยเป็นสายให้ตำรวจก่อนจะหายไปในโลกใต้ดิน เขาเกี่ยวกับเด็กคนนั้นยังไง ภาวินีพยักหน้า สายของเราบอกว่าเด็กหญิงน้ำฝนถูกส่งลงเรือลำนี้ก่อนที่ร่างจะกลับมาถูกทิ้งที่สะพานลอย ประจักษ์กำหมัดแน่น เชื่อมโยงถึงเสี่ยณรงค์ถึงวิสูตรพวกนี้มันเล่นกันใหญ่กว่าที่คิด เขาหยิบมือถือขึ้น กดโทรหาคนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยอยากโทรหาอีก เสียงรอสายดัง3 ครั้งก่อนจะมีคนรับ ท่านไม่คิดว่าจะโทรมาหาผมหรอกนะครับ ปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ฉันต้องการให้แกกลับมาชาติชาย ชายที่ชื่อชาติชายเงียบไปชั่วครู่ แกอยากให้ฉันฆ่าคนหรืออยากให้ฉันเปิดโปง ฉันอยากให้แกพาทุกอย่างขึ้นสื่อ ฉันไม่ใช่นักข่าวแล้วแกก็รู้ แต่มึงยังมีข้อมูลยังมีไฟล์จากสมัยที่เราทำคดีนั้นด้วยกัน ไฟล์ที่ทำให้เพื่อนเราถูกฆ่าชาติชายตอบกลับมาอย่างแทงใจ ประจักษ์ไม่ตอบ เขาเพียงพูดว่า ถ้าฉันไม่ทำวันนี้ลูกฉันจะเป็นรายต่อไป เสียงปลายสายเงียบ ก่อนจะตอบกลับมาช้าๆส่งพิกัดมาฉันจะขึ้นกรุงเทพคืนนี้ ค่ำวันเดียวกัน ในโกดังเก่าริมเจ้าพระยา ชาย4 คนในชุดดำยืนล้อมโต๊ะไม้ที่มีซองเอกสารหนาปึกวางอยู่ ไฟเพดานสลัว ประตูเหล็กปิดสนิท มันรู้แล้วว่าหลานมันเกี่ยวพันกับเรือไว้ โลตัส ชายคนหนึ่งพูดขึ้น วิสูตรที่ยืนพิงเสามวนบุหรี่ในมือสั่นเล็กน้อย ใครเป็นคนรั่ว ไม่มีใครแต่มันเคยมีหลักฐานเก่าเกี่ยวกับเสี่ยณรงค์ วิสูตรเหยียดยิ้ม ประจักษ์มันไม่ใช่คนที่กล้าลงมือโดยไม่วางหมาก แล้วจะให้ทำยังไง วิสูตรทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้น เก็บมันไม่ได้ง่ายๆเพราะประชาชนรักมัน แต่ลูกมันไม่มีบอดี้การ์ดไม่มีชุดป้องกันไม่มีชื่อในบัญชีลับ ชายคนอื่นพยักหน้า ให้พวกเมียนมาที่เราใช้เก็บเด็กลงมือไหม วิสูตรพึมพำเบาๆไม่ต้องถึงขนาดนั้น ให้ใคร วิสูตรยกยิ้มเย็น ให้อาคมจัดการ ที่ลานจอดรถของโรงเรียนมัธยมชายแห่งหนึ่ง เด็กหนุ่มวัย17 ปีเดินลากกระเป๋ากลับบ้านคนเดียว เขาคือพีรณัฐลูกชายของประจักษ์ มือถือในกระเป๋ากางเกงสั่นขึ้น เบอร์ที่ไม่รู้จักโชว์บนหน้าจอ เขากดรับเพราะคิดว่าอาจเป็นครู ฮัลโหลครับ ปลายสายไม่มีเสียง มีเพียงเสียงหายใจถี่ๆฮัลโหลใครครับ ถ้าพ่อมึงยังเล่นเป็นวีรบุรุษ เสียงแหบพร่าดังเบาๆศพมึงจะถูกส่งกลับบ้านก่อนใครแน่ แล้วสายก็ตัดไปทันที พีรณัฐนิ่งไป2 วินาทีก่อนจะเริ่มวิ่ง วิ่งโดยไม่รู้ว่าไปไหน เพียงเพราะกลัว เพราะรู้ว่าพ่อของเขาไม่ใช่ตำรวจธรรมดา และสิ่งที่พ่อทำอาจทำให้เขาไม่ตื่นขึ้นมาอีกวัน ในห้องลับแห่งหนึ่งกลางเมือง พลตำรวจโทประจักษ์จ้องมอนิเตอร์ ภาพจากกล้องวงจรปิดตามโรงเรียนของลูกชายปรากฏขึ้น ภาพหนึ่งแสดงให้เห็นชายคนหนึ่งใส่หมวกแก๊ปเดินตามหลังพีรณัฐ อีกภาพคือรถตู้สีขาวที่จอดห่างจากประตูโรงเรียนประมาณ300 เมตร ประจักษ์กัดฟันแน่น มือกดวิทยุสื่อสาร หน่วยเคลื่อนที่เร็วทั้งหมดเคลื่อนกำลังไปจุดโรงเรียนเซนพานุทันที เป้าหมายชายต้องสงสัยหนึ่งรายและรถตู้ที่อาจมีอาวุธ เสียงตอบรับจากปลายสายดังชัด เขาไม่สนใจว่าใครจะรู้ว่าเขากำลังขยับ เพราะตอนนี้มันไม่ใช่แค่คดี แต่มันคือชีวิตของลูกชายเขาเอง เสียงไซเรนจากรถสายตรวจสองคันดังกระหึ่มไปตามถนนหน้าโรงเรียนเซนพานุ ผู้คนหันขวับมองด้วยความตกใจ เด็กนักเรียนบางคนที่กำลังจะกลับบ้านชะงักฝีเท้า คุณครูหน้าโรงเรียนรีบโบกมือให้เจ้าหน้าที่หยุดก่อนที่เสียงของพลตำรวจโทประจักษ์จะกล้าวผ่านวิทยุสื่อสารออกมาอีกครั้ง ไม่ต้องหยุดเข้าคุมพื้นที่โดยรอบทันทีจับตารถตู้คันสีขาวทะเบียน4ก5786กรุงเทพมหานคร พีรณัฐวิ่งสุดแรงเกิด หัวใจเต้นกระหน่ำจนเสียงฝีเท้าแทบกลบเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาไม่ได้โทรหาพ่อไม่ได้โทรหาแม่ เขามีเพียงความรู้สึกเดียวเขากำลังถูกตาม เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นด้านหลัง เขาหันขวับ ชายร่างสูงในหมวกแก๊ปดำเสื้อคลุมฮู้สีเทากำลังวิ่งตามเขาอย่างมั่นคง พีรณัฐเปลี่ยนทิศ เขาวิ่งออกจากถนนใหญ่มุดเข้าไปยังซอยเล็กข้างตลาดเช้า ผู้คนเบียดเสียดเสียงพ่อค้าแม่ค้าเถียงกันดังระงม กลิ่นอาหารทอดน้ำมันร้อนและเนื้อหมักลอยปะทะจมูก เขาเลี้ยวซ้าย ชนเข้ากับรถเข็นน้ำเต้าหู้ ผู้ชายในหมวกดำยังตามติด มืออีกฝ่ายล้วงเข้าไปในเสื้อคล้ายจะหยิบอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น เสียงปืนดังปัง ผู้คนในตลาดแตกฮือ เสียงกรีดร้องดังระงม พีรณัฐล้มลงกับพื้นใบหน้าถูกของเหลวบางอย่างกระเด็นใส่ แต่ไม่ใช่เลือดของเขา ชายในหมวกแก๊ปถูกยิงเข้าที่ไหล่ ร่างเขากระตุกก่อนจะล้มฟุบกับพื้น เสียงรองเท้าหนักๆวิ่งเข้ามาทางด้านหลัง เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษในชุดลายพรางดำ พื้นที่ปลอดภัยเอาเด็กออกไปก่อน เจ้าหน้าที่อีกคนรีบเข้าประคองพีรณัฐ เด็กหนุ่มตัวสั่นใบหน้าซีดเผือด พ่อฉันขอคุยกับพ่อฉัน ในเวลาเดียวกัน ภายในห้องลับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจักษ์ฟังเสียงรายงานจากวิทยุด้วยสีหน้าเย็นชา เป้าหมายคนร้ายถูกยิงสกัดบาดเจ็บยังมีชีวิต เขากดสวิตช์สั่งทันที พาเป้าหมายไปที่สถานีเซฟเฮาส์อย่าปล่อยให้ใครเข้าถึงตัวจนกว่าฉันจะถึง ไม่ถึง15 นาที เขามาถึงห้องสอบสวนพิเศษ ในนั้นมีเจ้าหน้าที่2 คนยืนเฝ้า บนเก้าอี้เหล็กกลางห้อง ชายที่ชื่ออาคมนั่งก้มหน้าเลือดจากบาดแผลยังไหลผ่านแขนเสื้อ ประจักษ์เดินเข้าไปช้าๆ แสงไฟสลัวเหมือนในห้องสืบสวนของหนังยุค 90 กลิ่นแอลกอฮอล์ผสมเหงื่อและเลือดลอยอยู่ในอากาศ ใครบอกให้แกฆ่าลูกฉัน อาคมเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเขาแดงก่ำ ริมฝีปากแตกระแหง มึงไม่มีวันรอดหรอก ประจักษ์กดมือลงบนไหล่เขา แรงจนอาคมร้องด้วยความเจ็บ พูดชื่อมันมา ถ้ากูพูดกูตายแน่ ถ้าแกไม่พูดแกจะตายตรงนี้ ประจักษ์ล้วงปืนพกออกมา ปลายกระบอกเย็นเฉียบแตะขมับ อาคมหอบหายใจถี่ เสียณรงค์กับวิสูตร เสียงของเขาสั่น มันวางแผนจะจัดงานประมูลเด็กชุดใหม่ที่พัทยาคืนพรุ่งนี้ ประจักษ์ชะงัก หัวใจเขาเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว ใครบ้างที่ไปร่วมงาน นักการเมืองดาราแม้แต่อัยการ คำพูดนั้นเหมือนมีคนเอาค้อนทุบกลางอก เขาหันไปตะโกนสั่งทันที ระดมหน่วยลับรวบรวมชื่อบุคคลระดับสูงในงานพรุ่งนี้ ขอหมายจับจากศาลภายในคืนนี้ฉันจะนำกำลังบุกเอง เที่ยงคืน โกดังหรูริมชายหาดพัทยาถูกจัดงานเลี้ยงในชื่อ The Garden of Cher ไม่มีใครรู้ว่าข้างในกำลังเกิดอะไร เพราะมีกล้องวงจรปิดปลอมติดอยู่ทุกจุด ไม่มีสื่อไม่มีตำรวจไม่มีเสียงสะท้อน บนเวทีไม้สลัก เด็กสาววัยรุ่นสวมหน้ากากสีขาวยืนเรียงกันเป็นแถว ภายใต้แสงไฟส้มอ่อนกับเสียงเพลงคลอเบาๆจากวงดนตรีสด แขกในงานใส่หน้ากากทุกคน ถือแก้วแชมเปญพูดจาเงียบๆเหมือนกำลังเลือกสินค้า ชายคนหนึ่งในชุดสูทขาวยืนอยู่หน้าสุด เบอร์ 9 ผิวดีพูดอังกฤษได้ เริ่มเปิดที่ 1.2 ล้าน เสียงมือปรบดังเป็นสัญญาณเริ่มต้น ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกดังเปรี้ยง ไฟดับทั้งโกดัง และเสียงตะโกนจากลำโพงก็ดังกึกก้อง ทุกคนยกมือขึ้นนี่คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ คุณอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ แสงไฟฉายจ่อใบหน้าแขกทุกคน เสียงวิ่งเสียงปืนเสียงกรีดร้องดังระงม ประจักษ์เป็นคนแรกที่กระโดดขึ้นเวที เขาฉีกหน้ากากเด็กหญิงออก ดวงตาเธอแดงก่ำ ริมฝีปากบวมช้ำ แต่เธอกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณค่ะ เขาพยักหน้าน้ำตาคลอ ก่อนจะหันกลับไปตะโกน จับมันให้หมดอย่าปล่อยสักคนในห้องใต้ดินของโกดัง วิสูตรพยายามหนีออกทางลับ แต่ถูกเจ้าหน้าที่ตรึงไว้ที่พื้น ประจักษ์เดินเข้ามา จ้องหน้าเพื่อนเก่าผู้เคยดื่มเหล้าข้างกันร่วมปฏิบัติภารกิจเคียงบ่าเคียงไหล่ มึงฆ่าหลานกู เสียงเขาเหมือนขู่ฟ้าผ่า วิสูตรหัวเราะ ก็แค่อีกศพในเส้นทางที่กูเลือกเดิน ประจักษ์ยกปืน ปลายกระบอกแต่หน้าผากคนตรงหน้า แต่มือเขาสั่น มึงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครในนามของกฎหมายอีกแล้ว วิสูตรตะโกน มึงก็เคยเงียบมึงก็เคยมีส่วน ประจักษ์กัดฟัน ใช่แต่วันนี้กูจะพูด เขาหันหลังให้ และเสียงกุญแจมือถูกล็อกแน่นในมือเจ้าหน้าที่พิเศษสองคนในค่ำคืนที่เงียบสงบของชายหาด เสียงคลื่นกลบเสียงกระซิบของปีศาจในคราบผู้พิทักษ์ แต่ในใจของประชาชนบางคน มันเพิ่งเริ่มได้ยินเสียงของความยุติธรรมอีกครั้ง เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆยามเช้าริมชายหาดพัทยา ขณะที่รถตู้ของหน่วยสืบสวนพิเศษเคลื่อนตัวออกจากโกดัง ในรถมีชายสวมฮู้ดนั่งก้มหน้าอยู่ตรงกลาง มือถูกล่ามด้วยกุญแจล็อกสองชั้น เขาคือพันตำรวจเอกวิสูตร สายตาประจักษ์จ้องตรงไม่กระพริบ เขานั่งฝั่งตรงข้ามไม่พูดไม่ไต่ถาม ในมือของเขาถือแฟ้มเอกสารฉบับหนึ่ง เป็นแฟ้มเดียวกับที่เขาเคยปิดตายไว้เมื่อ15 ปีก่อน รู้ไหม เสียงเขาเอ่ยขึ้นช้า หาหะ ว่าตั้งแต่วันที่ฉันรู้ว่าแกมีเอี่ยวฉันแทบไม่อยากมองหน้าตำรวจเลยแม้แต่คนเดียว วิสูตรเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำแต่ยังคงเย้ยหยัน แล้วมึงก็เงียบมาตลอด15 ปี ประจักษ์พยักหน้าเบา หาหะ เพราะตอนนั้นฉันกลัว กลัวเสียหน้าที่กลัวทำร้ายเพื่อนร่วมรุ่นกลัวไม่ได้ไต่เต้า เขาวางแฟ้มไว้บนตักของวิสูตร แต่แกทำให้เด็กตาย แกล้มเส้นที่ไม่มีวันถอยกลับได้อีก วิสูตรนิ่ง เขาไม่ตอบแต่นิ้วข้างหนึ่งกระตุกเบา หาหะ ราวกับยอมรับเงียบ หาหะ ในอีกด้านหนึ่ง ภายในสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งกลางกรุงเทพ ชายวัยกลางคนในเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำยืนอยู่ในห้องควบคุมการแพร่ภาพ เขาคือชาติชาย อดีตผู้สื่อข่าวอาชญากรรมที่หายไปจากวงการ วันนี้เขากลับมาพร้อมคลิปเสียงและภาพจากโกดังพัทยาเมื่อคืน คลิปนี้ไม่ได้ถูกตัดต่อไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีบรรยายไม่มีอะไรเลย ฉันอยากให้มันออกไปแบบนั้นให้ประชาชนได้เห็นแบบเปลือยเปล่า โปรดิวเซอร์สาวข้างๆขมวดคิ้ว แต่มันอาจจะกระทบคนใหญ่คนโต กฎหมายมันควรจะกลัวความจริงมากกว่ากล้อง เวลา 20 นาฬิกา ข่าวพิเศษเบื้องหลังหน้ากากผู้พิทักษ์ถูกออกอากาศทางช่องหลัก ภาพของเด็กสาวถูกประมูล ใบหน้าของแขกผู้ใหญ่ที่พยายามวิ่งหนีจากโกดัง เสียงของชายในเครื่องแบบที่สั่งยิงเพื่อล้างเส้นทาง ทุกอย่างปรากฏชัดบนหน้าจอทั่วประเทศ ในห้องนั่งเล่นของครอบครัวไทยหลายบ้าน ผู้คนต่างตกตะลึง แม่คนหนึ่งกอดลูกแน่น ชายชราตาหมองน้ำตาคลอ วัยรุ่นนั่งพนมมือแน่นหน้าจอ และในห้องแถลงข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจักษ์ยืนอยู่กลางแสงแฟลช บนโต๊ะเบื้องหน้า มีแฟ้มเอกสารปืนพกและภาพถ่ายขาวดำจาก15 ปีก่อน ผมยอมรับครับว่าครั้งหนึ่งผมเคยเงียบ แต่วันนี้ผมจะพูดแทนคนที่ไม่เคยมีเสียงในสังคมนี้ เสียงนักข่าวจดบันทึกดังกรอบแกรบ บางคนอ้าปากค้างบางคนเช็ดน้ำตา รายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะถูกส่งให้คณะกรรมการอิสระตรวจสอบ และผมจะยอมลาออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดทางให้การตรวจสอบไม่มีข้อกังขา เสียงทั้งห้องเงียบสนิท ก่อนจะมีเสียงปรบมือช้าๆดังขึ้น ตามด้วยเสียงต่อต่อ กัน ราวกับแผ่นดินเริ่มขยับ กลางดึกวันเดียวกัน ในห้องครัวบ้านไม้ย่านฝั่งธนบุรี พีรณัฐนั่งตรงข้ามพ่อของเขา แก้วน้ำอุ่นควันจางๆวางอยู่บนโต๊ะ พ่อ ถ้าวันนั้นหนูตายไปพ่อจะเสียใจไหม ประจักษ์ยิ้มจาง หาหะ พ่อเสียใจทุกวันที่ไม่เคยบอกหนูว่าหนูคือเหตุผลเดียวที่พ่อยังยืนอยู่ได้ พีรณัฐพยักหน้า ก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือพ่อแน่น ต่อจากนี้เราจะไม่เงียบอีกแล้วใช่ไหมครับ ไม่เงียบแล้วลูก พ่อสัญญา แสงไฟสีส้มสลัวในครัวสะท้อนบนใบหน้าแก่ชราของชายผู้เคยเชื่อว่า กฎหมายต้องมีพื้นที่มืดไว้บ้าง แต่วันนี้เขารู้แล้วว่า พื้นที่มืดนั้นคือที่หลบซ่อนของความเลวที่เติบโต และไม่มีอะไร ควรอยู่ในความมืด หากมันเป็นความจริง1 เดือนหลังจากการแถลงข่าวของพลตำรวจโทประจักษ์ ประเทศทั้งประเทศยังคงสั่นสะเทือนด้วยคลื่นแห่งความจริง สื่อทุกช่องประโคมข่าวต่อเนื่อง ชื่อของคนในบัญชีดำปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ นักการเมืองระดับรัฐมนตรีถูกเรียกสอบ ผู้พิพากษาสูงสุดบางรายประกาศลาออกกลางรายการถ่ายทอดสด หลายคนฆ่าตัวตายทิ้งจดหมายที่ไม่มีใครอ่านออก บางคนหลบหนีไปต่างประเทศด้วยพาสปอร์ตปลอม แต่ไม่มีใครหนีพ้นจากเสียงของประชาชน เด็กหญิงในสถานสงเคราะห์หลายแห่งเริ่มกลับมายิ้ม โรงเรียนที่ไม่มีชื่อในแผนที่ได้รับงบสนับสนุน ชื่อของน้ำฝนเด็กสาวที่ครั้งหนึ่งถูกมองข้าม ถูกบันทึกในฐานะเหยื่อรายสุดท้ายที่ทำให้ประเทศลุกขึ้น และสำหรับชายคนหนึ่ง ความยุติธรรมไม่ใช่แค่ในแฟ้มคดี แต่คือเสียงสะท้อนในใจของลูกชาย เย็นวันหนึ่ง ประจักษ์นั่งอยู่หน้าบ้านไม้ย่านฝั่งธน พีรณัฐเดินออกมานั่งข้างพ่อ ในมือถือสมุดโน้ตที่เขาเขียนทุกวัน พ่อครับ ผมอยากเป็นตำรวจ ประจักษ์นิ่ง เขาหันไปสบตาลูกชาย ทำไมถึงอยากเป็น ธีรณัฐยิ้มบาง หาหะ เพราะผมอยากเป็นตำรวจที่ไม่เหมือนพ่อ ประจักษ์หัวเราะเบา หาหะ ดีแล้วลูก เพราะถ้าหนูเหมือนพ่อหมดประเทศนี้จะไม่มีทางเปลี่ยน เขายกมือลูบหัวลูกชาย เสียงจิ้งหรีดเริ่มขับขานในสวน พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหลือเพียงแสงสีทองอับตัวพวกเขาไว้ ในค่ำคืนที่อ่อนโยน ชายผู้เคยอยู่ใต้เงามืดของเครื่องแบบ กลับมานั่งเป็นพ่อคนธรรมดา ที่มีลูกชายพูดกับเขาด้วยเสียงที่กล้าหาญ ไม่ใช่ตำรวจที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเด็กคนหนึ่งที่กล้าพอจะยืนอยู่ในแสง และนั่น คือคำพิพากษาที่แท้จริง ของความยุติธรรม